เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราจะมาพบกับผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพให้เราฟัง ซึ่งผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์สุขภาพในวันนี้ คือคุณสุชาติ อายุ สี่สิบห้า ปี เรื่องราวเป็นอย่างไร คุณสุชาติประสบกับโรคอะไรอยู่ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่สุชาติวงเป่งครับ
โอเคพี่สุชาติวงเปงตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับ สี่สิบห้าปีครับ
สี่สิบห้าปีพี่สุชาติทำอาชีพอะไรเอ่ย
ครับ ค้าขายครับประเภทเกี่ยวกับพลาสติกครับผม
นะคะ เกี่ยวกับพลาสติกมียกของมีขับรถอะไรยังไงบ้างนะที่พี่บอก
ครับ ขับ ขับรถยกของส่งของพวกนี้ครับ
อืมไม่สบายเป็นอะไรคะ
ครับ มันช่วงนั้นก็คือเท้าชาครับ มือชาหมดเลยอะครับ
มันชาหนักถึงขั้นไหนคะไม่รู้สึกตัวจิ้มไปไม่เจ็บหรือยังไง
โอ้โห จิ้มไม่เจ็บแล้วครับผม ก็รักษาโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์พอหมอก็ว่า เป็นดูกทับเส้นนะครับ
อืมเป็นกระดูกทับเส้นประสาทใช่ไหมคะเป็นทับเส้นประสาทช่วงไหนคะ
ครับ เส้นประสาท ช่วงคอครับ ช่วงนี้ช่วงคอก็ลงสันหลังครับ
ลงไปสันหลัง
ครับ
ทับเส้นประสาทเลยเป็นเองเหรอคะหรือว่าเป็นเพราะเราทำงานหนักยกของหรืออะไรอย่างงี้
เป็นเอง คงคงจะมีส่วนครับ คือไม่ได้พักผ่อนอ่ะ
อืม
หมอว่า ดูกตัวนี้ไปทับ เส้นเลือด เส้นประสาทตรงนี้ทำให้เท้าชาตีนชา
โรคที่คุณสุชาติเป็นนั้นคือโรคกระดูกทับเส้นประสาท ส่งผลให้เกิดอาการเท้าชา มือชา สร้างความลำบากให้กับคุณสุชาติ ส่งผลต่อการทำงานอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ขับรถขับอะไรก็ได้อยู่ แต่มันไม่ค่อยสะดวกครับ มันเหนื่อยไง
อืม
มันเครียดอะครับ
ค่ะมือ
แต่ขับรถได้ แต่ทำงานหนักไม่ยกอะไรไม่ไหวแล้วครับ
แล้วอ่าเรายังเดินคล่องเหมือนเดิมไหมคะ
เดินก็คล่องบ้างไม่คล่องบ้างครับ เหมือนในคนพิการอะ
อืม
เดินไปก็เซไปเซมาไงครับผม มันถึงขั้นนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ
อืม
ไม่ใช่ก็ตัดสินใจว่า จะผ่าหรือไม่ผ่าดีหมอก็แนะนำให้ผ่า
ค่ะ
ถ้าผม พิการขึ้นมาแล้วหมอจะทำไงอ่ะ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยง ก็หมอว่าถ้าไม่ดีผมก็ผมลาออกหมอเลย ผมเป็นหมอใหญ่ผมไม่คุ้มกับ ที่ผมเรียนมาเงี้ยครับ
อืม
พี่ชาก็ไม่กล้า หมอก็บอกว่า ถ้าจะผ่าไม่ไรก็มาผมได้อย่างเงี้ยครับ ผ่าไปกลัวจะเดินไม่ได้ยุ่งมันเห็นเห็นหลายงานแล้วครับผม
อืมแต่คุณหมอเองคุณหมอก็ยืนยันว่าถ้าผ่าแล้วก็ปลอดภัย
ที่ผ่านมา ยืนกัน ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็ยังมีความกังวลอยู่ในใจเพราะเราไม่เคยผ่าตัดหรือเปล่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
จากอาการที่เกิดขึ้นนั้น คุณสุชาติจึงไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอให้คุณสุชาติตัดสินใจว่าจะผ่าตัดหรือไม่ เพื่อรักษาอาการที่เป็นอยู่ คุณสุชาติจึงกลับมาคิดทบทวนดูอีกครั้ง แต่ด้วยความที่ไม่อยากเสี่ยงกับการผ่าตัด จึงตัดสินใจลองรักษาตัวเองด้วยวิธีต่างๆ จะด้วยวิธีใดบ้างนั้น ต้องติดตามชมในช่วงต่อไปนะคะ
เรื่องจริงเปิดใจ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดครับ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟูดเราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป
เรื่องจริงเปิดใจ
สนับสนุนรายการโดย เจนิฟู้ด
ต้องบอกว่าคุณสุชาติลองผิดลองถูกมาแล้วหลายอย่างเลยล่ะค่ะ ทั้งนวดแผนโบราณ ยาหม้อ หมดเงินไปเป็นจำนวนมาก ผลจะเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยค่ะ
แล้วทีนี้พี่สุชาติเองได้หาทางเลือกอื่นๆมาไหมคะ
ทางเลือกอย่างอื่นก็พี่ชาติก็แบบไปคลายเส้นกับหมอชาวบ้านหมอพื้นบ้านนวด
นวด เป็นนวดใช่ไหม
นวดบ้างอะไรบ้างกินยาบ้างเงี้ยยาตัวไหนที่ดีๆพี่ชาติซื้อกินหมดเลย
ทานเป็นประเภทไหนบ้างคะพี่สุชาติช่วยเล่า
ส่วนมากก็จะเป็นพวกนี้จะเป็นสมุนไพรนะครับผมนะเป็นยาพื้นเมืองอ่ะพวกนี้เป็นน้ำอ่ะเป็นขวดอะไรที่พี่ชาติบอกอ่ะขวดหนึ่งสองขวดห้าพันก็ยังมีเลยเป็นน้ำผลไม้อะไรไม่รู้นะหลายๆอย่างครับหมดเป็นแสนขึ้นนะครับ
เป็นแสนเลย
ครับมันผมไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนพูดกันปีๆนะครับนะโรคพวกนี้ครับ
คุณสุชาติได้ลองหาวิธีต่างๆมารักษาตัวเอง ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ หมดเงินไปมากแต่ก็ไม่หายขาดค่ะ จนกระทั่งมาพบกับศาสตร์ของเอนไซม์บำบัด ซึ่งในตอนแรกคุณสุชาติก็ไม่เชื่อมั่นว่าจะช่วยให้อาการที่เป็นอยู่นั้นดีขึ้นได้ แต่ก็ลองดูเพราะอยากจะหายจากอาการเหล่านั้น อาการของคุณสุชาติจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันต่อเลยค่ะ
แล้วลองแล้วเป็นยังไงมั่งคะพี่
ช่วงนั้นพี่ชอบก็กินลองลองครับมื้อหนึ่งก็กินซองหนึ่งเนี้ยลองลองซองหนึ่งก่อนว่ามันมันจะดีมีผลเสียผลได้ขนาดไหนอย่างเงี้ยครับ
อืม
กินไปซองหนึ่งมันก็มันรู้สึกปวดปวดเลยนะมันจะรู้สึกปวดปวด
ปวด ปวดมือปวดเท้า
เมื่อยเมื่อยมันจะเหมือนเหมือนคนเป็นไข้อะร้อนๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนแรกที่ทานเลยมันมันเหมือนกับ
มันรู้สึกทันทีเลย
รู้สึกทันทีเลยว่ามันปวดขึ้นแต่เราก็ไม่รู้ปวดอะไรแล้วทำไมถึงกล้ากินต่ออะคะ
ครับมันปวด ใช่ ก็ลองดูมาแล้วต้องให้มันหมดกล่องหนึ่งอ่ะครับไม่รู้อ่ะตายคือตายเป็นคือเป็นอย่างเงี้ยครับผมพูดง่ายๆครับผม
เราทานวันที่สองเรารู้สึกยังไงบ้างนะคลายเมื่อยเหรอ
คลายเมื่อย
หลับสบาย
หลับสบายคือการถ่ายเทก็ดีนะครับตัวเนี้ยท้องอืดท้องอะไรไม่ค่อยมีคือมันจะโล่งอ่ะพูดง่ายๆครับมันจะโล่งมันกินแล้วมัน กินแล้วคือมันเบาเบาเนื้อเบาตัวขึ้น
อาการที่บอกว่าเดินเขย่งเขย่งปวดชาเป็นยังไงบ้างอะ
มันก็ มันก็ดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นยังไงคือมันหายเลยหรือว่ามัน
ดีขึ้นคือว่ามัน มัน มันเราก็กินต่อเนื่องอ่ะคือว่าถือไม่หนักแล้วครับผม มันดีขึ้นเดินได้ปกติแล้วตอนนี้พี่ชาติก็ปกติหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็
ยังมีชาอยู่บ้างไหมคะ
แต่มีมีน้อยๆ มี ปลายมือนะครับ จิ้มดูแล้วมัน มันคือมันรู้สึกว่า มันเหมือนปกติอ่ะเมื่อก่อนนี้จิ้มแล้วมันเหมือนนิ้วนิ้วใหญ่เลยนะ
อ๋อ
เหมือนคนในที่แบบเป็นด่างมาเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้สึกตัว
เหมือนนิ้วปูดๆแข็ง
จะจิ้มตรงนี้ก็ครับ ใช่ตรงนี้จิ้มแล้วก็คือรู้สึกเจ็บอะไรคือถือโอเคแล้วครับผม
ๆอืมจากตอนแรกไม่มีความรู้สึกตามปลายนิ้วเลย
โอ้ไม่มีแล้วครับ ครับ
เคยไปเดินเตะอะไรแล้วแบบเลือดไหลแต่ไม่รู้สึกไหมคะพี่
ใช่ครับผม
มีใช่ไหมคะตอนนั้นเป็นยังไงคะไปเดินเตะอะไร
มี ถือว่าหนักเลยอ่ะบางทีโดนมีดตรงเนี้ย เนี่ย โดนมีดจิ้มอย่างเงี้ยครับไม่รู้สึกเลยเลือดออกยังไม่รู้สึกเลยครับ
อืม
เหมือนมึนไปเลยเหมือนในฉีดยาชาไปเลยครับไม่รู้สึกเลย ไม่มีรู้สึกปวดอะไรไม่มีเจ็บครับ
แต่เลือดไหลหมดแล้ว
เลือดไหลแต่
แล้วตอนนี้อาการโดยรวมดีขึ้นแล้วทั้งมือทั้งเท้า
ดีแล้วครับผมเลือดดูเลยเลือดจะออกแดงหมดแล้วนะ
อืม
เมื่อก่อนๆไม่ใช่ ซีดๆด้วยนะ หน้าตาซีดหน้าตาหิวเลยไม่รู้ มันถือว่าหนักอะครับ
มีไหมคะมีคนทักไหมว่าเราเปลี่ยนไป
มีมี มีครับ มีครับ
เขาทักว่ายังไงคะ
เขาว่าโอ้ตอนนี้พี่ชาติอ้วนดีนี่เขาบอกช่วงก่อนไม่เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนคนติด เอช ไอ วี เหมือนอะไรแล้วเขาพูดกันตามภาษาชาวบ้านใช่ป่ะครับ พี่ชาติเป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ชาติเขาบอกน่ากลัวอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้พี่ชาติดีขึ้น ดีขึ้นอ้วนดีขึ้นแข็งแรงขึ้นน้ำหนักก็เพิ่ม เขาถามว่าชาวบ้านถามพวกพวกถามว่าพี่ชาติกินอะไรพี่ชาติก็บอกว่า เอนไซม์พี่ชาติบอกกินเอนไซม์ มีหลายคนที่เขาพี่ชาติแนะนำอ่ะบางคนก็อยู่กับยา ยาพ่นลิ้นจี่บ้างอะไรลำไยบ้าง <coughs> พวกกระลำพวกทำการเกษตรไป โรงพยาบาลที่ไหนเขาก็บอกว่า เขาว่าอะไรเขาว่า <coughs> สารพิษเข้าร่างกายอย่างเงี้ย ผมไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายพี่ชาติก็แนะนำให้กินตัวนี้ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะ
เหมือน
เนื้อหนังมังสานี่แดงมาแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
ช่วงก่อนนี้มันซีดเหลืองไปหมดอะครับ
อืม
ครับ
และการทำงานตอนนี้สะดวกสบาย
ปกติ สสะดวกสบายครับ
ทำงานคล่องตัวขึ้นจากเดิม
ครับ <coughs> ครับ
ศาสตร์ของเอนไซม์บำบัดนั้นถือว่าเป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกอีกแขนงหนึ่งที่ช่วยให้ระบบร่างกายของเรากลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง การดูแลสุขภาพถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เหมือนที่คุณสุชาติหันมาดูแลตัวเอง จนกระทั่งมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ อย่าท้อแท้สิ้นหวัง เชื่อว่าต้องกลับมามีสุขภาพที่ดีได้อีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณเจนิฟูดครับ
ขอบคุณเจนิฟูดค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟู้ดเราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป